สวัสดีครับพบกับช่อง ToyTrick นะครับคลิปนี้มีงานพลาสติกโมเดลมาให้ดูกันนะฮะเป็นงานจากค่ายจีนนะครับเป็นงานจากค่าย Zaoworkshop นะครับชื่อ Redeem นะครับกล่องนี้นะครับผมได้มาจากเพจ Pudam นะครับใครดูคลิปและสนใจนะครับก็ไปติดต่อที่เพจ Pudam ดูได้เลยครับตอนนี้นะครับก็ประกอบเป็นตัวเสร็จเรียบร้อยนะครับแต่ว่าคลิปนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับไม่ได้ถ่ายเจาะในแต่ละแผงให้ดูเนื้อพลาสติกนะครับก็มาดูในส่วนของอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องกันก่อนนะครับก็จะเป็นในส่วนของคู่มือนะครับคู่มือหน้าปกเป็นแบบนี้นะครับหน้าปกจะเป็นภาพสีนะครับแล้วก็หลังปกก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าเนื้อข้างในเนี่ยเป็นภาพขาวดำนะครับแล้วก็เนื้อกระดาษจะแตกต่างกับหน้าปกเลยกระดาษหน้าปกเนี่ยจะแบบกระดาษมันๆดูดีเลยแต่ว่าเนื้อข้างในก็จะเป็นภาพขาวดำกระดาษดูเป็นกระดาษธรรมดานะฮะก็เนื้อหาข้างในก็จะเป็นวิธีการประกอบนะครับแล้วก็จะมีเป็นจุดที่ติด decal นะครับก็จะประมาณนั้นนะครับคู่มือไม่ได้มีอะไรหวือหวานะฮะและกล่องนี้นะครับจะแถมเป็น decal น้ำมานะครับในส่วนของ decal น้ำเนี่ยมีคนไปคอมเมนต์นะครับที่เพจว่ามันสามารถเล่นกับแสง backlight ได้นะครับผมก็ลองเอามาส่องให้ดูแบบนี้นะครับอันนี้ผมก็เพิ่งรู้นะตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกนะครับว่ามันเล่นกับพวก backlight ได้เนี่ยมันจะเป็นแบบเรืองแสง backlight แบบนี้นะครับเวลาแปะเข้าไปที่ตัวหุ่นนะครับแล้วก็ใช้เป็น backlight ส่องเข้าไปเนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้ ในการประกอบหุ่นตัวนี้นะครับผมไม่เจอปัญหาอะไรยุ่งยากนะครับมันจะมีบางจุดที่อาจจะต้องระวังนะครับอย่างเช่นตรงเขานะครับตรงเขาของเขาเนี่ยเวลาเราประกอบนะครับเวลาเราจะประกอบหัวเข้ากับ body เนี่ยนะครับตรงเขาตรงนี้นะครับมันเล็กและบางมากนะครับก็ระวังเวลาเรากดเนี่ยนะครับมันอาจจะกดพลาดทำให้เขาหักได้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของชิ้น part ที่เป็น part ใสนะครับคือมันเป็น part ใสที่จะต้องหามุมนะครับหามุมหาเหลี่ยมที่มันเข้ากับตรงที่เป็นจุดประกบดีๆนะครับในส่วนของตรงนี้ผมเสียเวลาเยอะมากนะครับทั้งสองข้างเพราะว่ามันค่อนข้างจะเล็กและมันเป็น part ใสด้วยคือตาผมเนี่ยไม่ค่อยดีแล้วมันมองยากนะครับในส่วนนี้นะครับก็ใครที่ประกอบตัวนี้ไม่รู้ติดปัญหาเหมือนผมไหมผมจะติดปัญหาในส่วนของ part ใสตรงนี้นะครับผมใช้เป็น part ตัว R สีส้มนะครับเขาจะให้ part ใสมาสองสีนะสำหรับ part ตัว R ให้มาเป็นสีส้มกับสีแดงนะครับนี่นะครับแบบนี้นะครับถ้าเกิดเป็น part สีส้มนะครับนี่เป็นแบบนี้สวยเลยนะครับ part สีแดงเป็นแบบนี้ part สีแดงเนี่ยยังไม่ได้เอาไว้ตัดประกอบอะไรเลยนะผมก็จะให้ดูว่าไอ้ตรงที่มันเป็นปัญหาเนี่ยมันคือชิ้นไหนนะครับเดี๋ยวก่อนนะขอเล็งก่อนนี่มันคือชิ้นนี้ นะครับชิ้นนี้เนี่ยนะครับมันจะต้องให้ลงมุมของมันนะครับไม่งั้นมันจะประกบไม่เข้านะในส่วนของ part ตรงเกาะหัวไหล่ของเขาเนี่ยลองลองดูนะใครประประกอบตัวนี้แล้วติดปัญหานะครับลองหามุมดูดีๆนะครับในส่วน part ตรงนี้นะครับของผมติดปัญหาผมอาจจะเป็นคนเดียวก็ได้ <laughs> เพราะว่าสายตาผมไม่ค่อยดีแล้วนะครับในส่วนนี้ฮะสำหรับในส่วนข้อต่อนะครับตัวนี้ผมเจอปัญหาอยู่จุดหนึ่งนะครับในส่วนของลำตัวนะครับมันจะรับน้ำหนักได้ไม่ค่อยดีจะเห็นว่าเนี่ยมันจะเอียงไปทางด้านที่เป็น ถือปืนนะครับจริงๆปืนไม่ได้หนักอะไรมากนะครับแต่ว่ามันก็เอียงไปทางถือปืนแล้วยิ่งถ้าเกิดเราติด backpack เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะไหวสักแค่ไหนนะครับแต่ว่าตัวของผมตัวเนี้ยนะครับมันคือเอียงไปทางด้านนี้นะครับค่อนข้างจะอ่อนแอนิดนึงแล้วเดี๋ยวผมลองเอ่อยกปืนให้ดูนะครับเอาแขนข้างนี้นะครับถือปืนให้ดูว่ามันจะแขนตกไหมนะครับนี่นะครับสามารถค้างได้นะครับเขย่าเขย่าก็ได้ตัวนี้มันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือจุดประกอบนะครับไม่มีชิ้นส่วนไหนหลวมนะครับคือเขย่าเขย่าก็ไม่ร่วงลงมาเนี่ยอย่างเงี้ย นะครับจุดบางตัวนะครับที่ เป็นหุ่นประกอบแบบนี้ถ้าเกิดมันหลวมบางทีแบบเขย่าเขย่าร่วงลงมาก็มีนะครับแต่ว่าตัวนี้ถือว่าใช้ได้นะครับไม่มีจุดไหนก็เด่นหลุดออกมาเลยนะครับเนี่ยเขย่าเขย่าแบบนี้ก็ไม่หลุดออกมานะครับแต่ว่าแขนเริ่มเริ่มมีแบบเป๋ๆบ้างนะครับนี่ นะฮะในส่วนแขนจะประมาณนี้นะครับเท่าที่เห็นแล้วก็ในส่วนขานะครับเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนิดนึงนะฮะลองยกดูในส่วนขาเนี่ยร่วงแน่นอนเพราะว่าผมลองแล้ว <laughs> นะครับลองดูนะครับเขย่าเขย่าเห็นไหมร่วงนะครับข้อต่อขาไม่ได้แน่นมาก นี่นะครับแต่ว่ามันก็พอที่จะประคองให้หุ่นมันยืนได้ง่ายๆนะครับสำหรับการยืนด้วยแบบนี้นะไม่ได้ไม่ได้แบบติด backpack นะครับสามารถยืนได้ง่ายๆอยู่แล้วนะครับยืนได้แบบนี้แต่ตัวเนี่ยอย่างที่บอกว่าเอียงนะครับหมายถึงเอียงไปทางด้านนี้ลำตัวมันไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่นะครับในส่วนนี้นะฮะสองชิ้นนี้นะครับเป็นชิ้นโล่นะครับมันสามารถติดเข้าไปที่ backpack ของตัวหุ่นได้นะครับเนี่ยแบบนี้นะฮะเนี่ยติดเข้าไป นะครับแต่ว่าผมชอบติดเข้าไปที่ด้านแขนของตัวหุ่นมากกว่าเพราะว่าถ้าติดเข้าไปที่ backpack เนี่ยมันน่าจะเพิ่มน้ำหนักนะครับทำให้ตัวหุ่นมันยืนยากขึ้นเนี่ยถ้าเกิดติดเข้าไปที่ด้านหลังนะครับของ backpack เนี่ยโอ้โหติดเต็มไปหมดเลยนะครับมันจะทำให้หุ่นน้ำหนักมันเยอะนะครับก็ลองติดเข้าไปที่อ่ะเดี๋ยวผมลองติดแบบอย่างนี้ให้ดูก่อนนะครับติดเข้าไปแบบนี้นะครับ backpack นี่นะครับ แล้วก็เออยืนได้นะ นี่นะครับเวลาติดเข้าไปกัน feel มันจะประมาณนี้ นี่นะครับ เอ่อลองยืนดูนะลองยืนดีๆดู เออยืนได้นะครับ แต่ผมชอบติดเข้าไปที่ตรงแขนของตัวหุ่นมากกว่าอันนี้ติดเข้าไปแบบนี้มันก็ดูสวยดีนะครับแต่ว่าถ้าติดเข้าไปที่ตรงแขนเนี่ยมันก็จะดูเป็นแบบเป็นโล่นะครับโล่คู่เลยนี่นะครับติดเข้าไปแบบนี้นะครับผมชอบติดแบบนี้มากกว่านะครับแล้วก็ดูนะนะครับเห็นไหมลำตัวเอียงนะครับเพราะว่าน้ำหนักมันเริ่มเยอะแล้ว เนี่ยนะครับลำตัว ช่วงลำตัวเอียงแล้ว มันรับน้ำหนักของ backpack เยอะนะครับมันก็ทำให้แบบลำตัวมันจะเอียงไปทางด้านข้างหนึ่งนะครับข้างที่มันมีปืนอยู่นะครับมันถ่วงด้านนี้มันจะหนักกว่าหน่อยนึงมาดูในส่วนของอาวุธกันนะครับนอกจากปืนนะครับเขาจะมีเป็นชิ้นนี้นะครับลักษณะคล้ายๆหอกนะฮะอันนี้ผมติดมือเอาไว้แล้วนะครับเพราะว่ามือติดค่อนข้างจะลำบากอยู่ ในส่วนของการประกอบนะครับก็จะดึงชิ้นนี้นะครับจากด้านหลังของตัวหุ่นมานะฮะแล้วก็เอาชิ้นนี้เสียบเข้าไปแบบนี้ นี่นะครับแล้วก็เอา part effect ผมรู้สึกว่า part effect ของไอ้ตัวเนี้ยมันดูแบบตลกตลกเชยๆยังไงไม่รู้อ่ะไม่ค่อยชอบเวลาติด part effect ของตัวเนี้ยมันมันตลกอ่ะนะครับแล้วก็อาวุธมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็อย่างนี้ตัวหุ่นเนี่ยถือได้นะครับแต่ว่าก็แขนก็จะแบบตกๆหน่อยนะครับเพราะว่าชิ้นเนี้ยน้ำหนักค่อนข้างจะมีน้ำหนักนะครับแล้วก็จุดถ่วงของตัวตัวด้ามมันเนี่ยนะครับรู้สึกว่าเนี่ยเห็นไหมแอนแอนหน่อยนะครับน้ำหนักมันจะไปเยอะตรงจุดนี้นะครับถ้าไม่ติดชิ้นนี้ก็อาจจะ นะ ถ้าไม่ติดชิ้นนี้ก็จะเบาขึ้นมานิดนึงแต่ว่าไม่ได้เบาเยอะนะครับก็คุณอาจจะถือยากนิดนึงนะครับในส่วนของการถืออาวุธของตัวนี้อืมนี่ประมาณนี้แต่ว่า part effect ผมแบบรู้สึกว่ามันเฉยๆยังไงไม่รู้ <laughs> ชิ้นนี้นะครับเป็นชิ้น Action Base ของเขานะครับก็เป็นงานพลาสติกธรรมดานะฮะ detail ก็ ดูพื้นๆนะครับไม่ได้มีอะไรนะฮะตรงส่วนนี้นะครับมันจะไม่มีตัวล็อกนะฮะเวลายืนเนี่ยถ้าเกิดหุ่นมันน้ำหนักเยอะเนี่ยมันอาจจะยืนไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมลองยืนให้ดูก่อนอันนี้นะครับลองยืนกับ Action Base ให้ดูนะครับแล้วก็ถืออาวุธแบบ full เลยนะฮะก็ลองยืนดูนะครับมันก็ยืนได้นะครับฐานเนี่ยมันยืนได้แต่ว่าถ้าน้ำหนักมันเทไปทางด้านด้านหน้าเยอะเนี่ยนะครับตัวฐานที่มันไม่มีตัวค้ำเนี่ยนะครับมันจะพาให้หุ่นมันแบบ เนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะครับมันไม่มีตัวค้ำไงถ้าเกิดจะเอาแบบยืนแบบดีๆต้องให้ balance มันดีกว่านี้คือให้มันเตี้ยลงนิดนึงนะครับ อ่ะอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเอาเท้าค้ำไว้อีก คือฐานไม่ค่อย work ตัวนี้นะครับ Action Base ไม่ค่อย work ถ้าจะยืนแบบดีๆต้องจัด balance ดีๆหน่อยนะฮะประมาณนี้สรุปนะครับตัวนี้ความสูงเฉพาะตัวหุ่นนะครับจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด เซนนะครับถ้าติด backpack แล้วยืนแบบในรูปเนี่ยนะครับติด backpack นะความสูงของ backpack เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ เซนนะครับตัวงานเนี่ยนะครับคุณภาพพลาสติกผมว่ามันธรรมดานะครับเอ่อ part เกาะนะครับตอนประกอบเนี่ยเจอขี้พลาสติกอยู่แค่สองชิ้นเองนะครับนอกนั้นเนียนๆเลยนะครับเอ่อข้อต่อนะครับความแน่นเนี่ยพอจัดท่าได้ไม่หลวมน่าเกลียดนะครับแต่ก็มีหลวมบ้างอย่างที่บอกไปในคลิปนะครับช่วงขานะครับเอ่อส่วนตัวเนี่ยผมไม่ค่อยชอบ part effect ของเขานะผมรู้สึกว่ามันโบราณนะครับมันดูไม่ค่อยทันสมัยเลยมันดูแปลกๆนะครับเอ่อตัวหุ่นโดยรวมนะครับ detail สวยดีแต่ว่ามันแยกสีของตัว detail หุ่นมามันมันไม่ค่อยโดนอ่ะมันมันแปลกๆผมเฉยๆนะไม่ได้ว้าวอะไรกับตัวนี้นะครับถ้าเต็มสิบนะครับตัวนี้ผมให้สักประมาณเจ็ดก็แล้วกันนะครับถือเป็นงานที่ซื้อมาเล่นได้นะครับไม่เสียดายเงินนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ